เราก็แค่หลอกให้กายหงิดเข้ามา on ไว้ในเซิร์ฟเรา แล้วเราก็ใช้จิ้งจอกในการไปขโมยสถานะ <coughs> กายทำอะไรอยู่วะน้องมึงเข้ามา on ในเกมไว้ดิเห็นเขาว่ามันจะมีสถานะใหม่แจกเว้ย ก็เข้ามา on ทิ้งไว้เข้ามายืนเฉยๆไม่ต้องดูหน้าจอก็ได้ให้มันติดก็พอ โอเค โดนกู <laughs> มึงช่วยก๊อปสถานะเทนคิวได้ไหมมึงจะก๊อปทำไมเนี่ยเวทกับวินสตั๊กเนี่ยกูเหลือจะเชื่อว่ะ ตอนนี้เนี่ยผมกำลังปั๊มสถานะอยู่เดี๋ยวมีสูตรเดี๋ยวมีเทคนิคมาบอกวิธีการปั๊มแต้มเซนได้ไข่เซนได้แพ็คเซนแบบฟรีๆสายฟรีเนี่ยน่าจะยิ้มเนี่ย แม่งไปชิวอีกแล้วอย่างที่หลายๆคนรู้ครับว่าเราเนี่ยจะต้องเก็บแต้มนะครับผมด้วยการเอาผลไม้ที่ติดสถานะเทนคิวเนี่ยเอามาส่งพระนะครับผมเพื่อที่จะ up level เพื่อที่จะปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆหลายๆคนเนี่ยนะครับผมใช้วิธีการหาไข่หรือการหาแพ็ค seed เนี่ยด้วยการกดรีเรื่อยๆรีเรื่อยๆรีเรื่อยๆวิธีนั้นมันไม่ดีคุณผู้ชมทำไมถึงไม่ดีเพราะกว่าเราจะรีเจอแต่ละครั้งเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินคุณผู้ชมวิธีที่ผมจะแนะนำเนี่ยนะครับผมให้เราเอาผลไม้ที่ติดสถานะเทนคิวเนี่ยเอามายัดใส่พระเลยแล้วเวลาที่เต็ม325เซนเนี่ยเราจะได้ของจะเป็นแพ็คหรือว่าจะเป็นไข่
พี่ปิม และเราจะหาผลไม้ที่เยอะขนาดนั้นมาจากไหน
ก็มีเทคนิคมาฝากไงเล่าของที่เราจะต้องมีเนี่ยเป็นผลไม้พวก moon melon moon mango แบบที่ผมปลูกเอาไว้นะครับต้องมีอะไรอีกเราต้องมี moon cat ครับเตรียมไว้เลย8ตัวคุณผู้ชม moon cat เนี่ยความสามารถเก่งมากนะนอกจากทำให้ผลโตนะแต่อันนี้ทีเด็ดสุดคุณผู้ชมดูบรรทัดล่างสุดครับ 12% เวลาผมเก็บผลไม้กลางคืนผลไม้จะไม่หายจากต้น คุณผู้ชมลองคิดดูถ้าเราใส่ทั้งหมด8ตัว12คูณ8 96% แทบจะเกือบ 100% เลยคุณผู้ชมเวลาเราเก็บผลไม้มูลเนี่ยผลไม้มันจะไม่หายจากต้นครับเดี๋ยวผมจะทำให้คุณผู้ชมดูผมใส่แมวไปเลย8นะผมจะเก็บอันนี้นะนี่ที่มีสถานะเทนคิวนะครับ ลัคกี้เห็นปะผลไม้ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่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 ยัง เก็บเท่าไหร่ก็ไม่หายเป็นร้อยแล้วไอ้ลูกนี้ยังไม่หลุดออกจากต้นเลยครับ เพียงแค่คุณมี moon mango หรือว่า moon melon ใช้สูตรนี้ได้เลยคุณผู้ชมแต่ว่าน้องแมวของเพื่อนๆเนี่ยจะต้องแบบเลเวลเยอะหน่อยนะครับยิ่งเลเวลเยอะเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของน้องก็จะเพิ่มขึ้นไปนะคุณผู้ชมของผมเนี่ยยังตันไม่สุดนะ8ตัวก็ประมาณ80กว่าเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมยังไม่ถึง90เลยนะครับหลังจากที่เราได้ผลมาแล้วเนี่ยก็เอามาส่ง แล้วเราก็รับของไปแบบฟรีๆดูดิชิวๆเลยดูดิเพียงแค่คุณผู้ชมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยคุณผู้ชมจะมีไข่เซนแพ็คเซนเปิดแบบสบายเลยนะครับรีบไปทำกันนะฮะแต่คอนเทนต์หลักวันนี้ไม่ใช่การปั๊มเหรียญกิจกรรมหรือการปั๊มไข่กิจกรรมครับไปดูสวนหลักผมครับ นี่คือต้น Bone Blossom ที่ผมแก้มาใหม่ครับ part ที่แล้วเนี่ยผมเผลอเด็ดใช่ไหมฮะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ อันใหญ่กูทำไมเหลือแค่นี้อ่ะ หลังจากนั้นนอนไม่ได้เลยคุณผู้ชมนั่งทำทั้งวันทั้งคืนเลยตอนนี้เราได้ Bone Blossom มาแล้วนะครับนี่ติดแค่17สถานะ74 trillion มันแซงผลเดิมที่ผมเผลอเก็บไปที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมและผมไม่ได้มีแค่ผลเดียวนะผมมี4ผลเลยครับที่คุณผู้ชมเห็นมันใหญ่ๆเนี่ยคือมัน4ผลเลยนะและน้ำหนักเนี่ย319 314โล311โลคือ310โลขึ้นไปหมดเลยมีทั้งหมด4ผลมันถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงคุณผู้ชมผมจะทำการโละต้นไม้ทิ้งทั้งสวนครับคุณผู้ชมน่าจะเห็นครับว่าราคา Bone Blossom เนี่ยมันโหถือว่าทิ้งห่างจากทุกต้นมากๆเลยแต่ผมไม่ได้โละหายไปเลยนะผมก็เอามาปลูกให้แหละคุณผู้ชมแต่ว่าเราจะไม่ทำผลยักษ์อีกแล้วเราทำไปทำไมอะในเมื่อ Bone Blossom มันตอบโจทย์เราขนาดเนี้ยแล้วดูต้นมาดิกว่าผมจะทำต้นนี้ได้เนี่ยผมหมด reclaim ไปเป็นร้อยอันเลยคือทุ่มเวลากับมันแบบสุดๆอะเท่าที่ผมจะทำได้พอได้มาแล้วมัน รู้สึกภูมิใจนะครับภูมิใจมากๆผมก็เลยตั้งใจวันนี้นะเก็บทั้งสวนเลยคุณผู้ชมแล้วก็จะปลูกเป็นต้นเล็กๆแทนนะครับผลเล็กๆคือให้ดูรู้ว่ามีอะว่ามีนะแต่แบบไม่ได้อยากจะทำลูกใหญ่อะไรอย่างเงี้ย โอ้ย ดูดิหมอกมันบังหมดเลยเนี่ยดูดิแม่งเหมือนเราอยู่ใต้ตึกอะ ไอ้ลูกรอบที่แล้วเนี่ยมันจมดินไปใช่ไหมคุณผู้ชมมันจมดินเพราะว่าต้นมันเล็กนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยลำต้นมันใหญ่แล้วมันก็สูงนะครับอาจจะสูงไม่เท่าไกลหงิดแต่ว่า กูขึ้นไปได้ไหมเนี่ยปีนขึ้นไปหน่อยครับปีนไม่ได้ ภารกิจของเรานะครับผมคือการปลดกุญแจทั้งหมดนะครับแล้วก็ไล่เก็บเลยครับคุณผู้ชมครับถือว่าอยู่กับเรามานานมากพวกต้นพวกนี้เนี่ยนะครับผมหูช้างหรือว่า dragon pepper ทานตะวันคือเราหมดไปเป็นหมื่นๆแสนๆ Robux ในการทำให้ผลมันใหญ่แต่ว่า งานเลี้ยงมันก็ต้องมีวันเลิกลาว่ะน้องผมจะเริ่มจากหูช้างก่อนเลยนะครับผมคำนวณมาแล้วอ่ะ Bone Blossom ผมอ่ะถ้าสมมุตินะคุณผู้ชมติดทุกสถานะและ buff GM buff หนุน buff นี่มูลค่าของน้องเนี่ยจะประมาณ160 trillion คุณผู้ชมในประเทศไทยมีใครเยอะกว่านี้ไหมแต่นี่คือเยอะที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วครับ หูช้าง 1.1 trillion เก็บครับ โอ้แม่ง เชี่ยกัดฟันเลยอะแต่ผมตั้งใจแล้วผมคิดมาดีมากๆแล้วว่าผมจะเก็บทั้งหมดนะครับหูช้างครับ 1.2 trillion เก็บครับ เสียงแม่งโคตรบาดลึก ค่อยๆไปทีละอันนะครับผมเดี๋ยวหยิบผิดนะหยิบผิดนี่เรื่องใหญ่เลย โอเคเรียบร้อยครับหูช้างทั้งหมดแล้วนะเคมครับ โอเคเสร็จไปแล้วหนึ่งต้นคุณผู้ชมหูโล่งเลยอะพอหูช้างมาอยู่คือมึงโล่งเลยต่อไปก็จะเป็น dragon นะครับแต่คุณผู้ชมน่าจะดูไม่ค่อยออกแล้วเนอะคือมันขมุกขมัวไปหมดอะ เสียงมันเจ็บจี๊ดเดี๋ยวผมเก็บไปพร้อมกันเลยนะครับทั้งฟอสซิลแล้วก็ dragon pepper นะครับ โอ้โหและราคาไม่ใช่ถูกๆนะแต่ละลูกเนี่ย เสียงมันเจ็บปวดมากเลยชวิงชวิงชวิง โอ้โหผลนี่อยู่ใต้ดินเลยครับเก็บครับ เก็บครับมีทานตะวันอยู่ด้วย dragon pepper ครับ เก็บมาครับแล้วก็ต้นพริกครับ เรียบร้อยคุณผู้ชมนี่คือหมดทั้งสวนแล้วครับหมดแล้วไอ้ต้นเมเปิลแอปเปิลอะไรนั้นผมจัดการไปหมดแล้วครับต้นมันไม่สวยเลยอ่ะคือออกแบบมาแบบห่วยแตกมากอย่างไอ้ล่าสุดฟอสซิลมันยังมีความสวยงามอยู่เนอะแต่ไอ้ต้นล่าสุดนี่ห่วยเลยครับทีนี้แหละเราจะเอา bone blossom ของเราเนี่ยไปไว้ตรงไหนดีโอ้โหต้นมันใหญ่มากคุณผู้ชมดูดิแล้วใครจะมาอยู่กับผมได้เนี่ยดูดิมัน เดือดร้อนชาวบ้านเขาไม่หมดนะครับแต่ขอย้ายก่อนเอาล่ะไปไว้ไหนดีเอาแบบไม่เดือดร้อนคนอื่นเขาอะฟึบอ่ะประมาณนี้อ่ะลองวางก่อนเดือดร้อนไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดีนะเฮ้ยอันนี้คือไม่เดือดร้อนใครปะ มันก็เดือดร้อนอยู่นะ <laughs> นอกจากต้นมันใหญ่แล้วผลมันยังโคตรใหญ่ด้วยคุณผู้ชมเนี่ยดูราคานะครับ74 trillion อันนี้เท่าไหร่อันนี้ 74.4 อันนี้58ครับอันนู้น59คือแต่ละอันน้ำหนักบ้ามากผมอยากเล่นกับทุกคนไงแต่ไม่อยากเดือดร้อนใครอะพยายามดูก่อนนะ <laughs> มุมไหนได้วะมุมนี้ได้ไหมโอ้โหหนักเลยมุมนี้ <laughs> ดูมันเดือดร้อนคนอื่นฮึบแล้วมุมนี้อะโอ้โหแม่งมุมนี้หนักเลย โอ้โหแม่งหายไปทั้งสวนเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวหามุมให้ใหม่หามุมให้ใหม่คือถ้าต้นมันใหญ่กว่านี้ใหญ่เท่าของกายหงิดมันจะสบายเลยเพราะว่ามันจะอยู่บนฟ้าครับพอลอยอยู่บนฟ้าเนี่ยจะไม่มีใครอะไรมาว่าเราได้เลยคุณผู้ชม อย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้มันแม่งเดือดร้อนตัวเองนะ <laughs> แม่งทำผลใหญ่ก็ไม่ใช่เรื่องดีนะคุณผู้ชมอย่างนี้ได้ไหม เฮ้ยอย่างนี้เหมือนได้ปะโอ้โหแม่ง <laughs> แต่เดือดร้อนส่วนกลางฮะเนี่ย <laughs> อันนี้มันก็ยังดูไม่ค่อยได้นะครับฮึบ แต่ผมจะหมุนทีละมุมเลยนะมันต้องมีสักมุมหนึ่งอะที่ได้ฮึบถ้าเป็นอย่างนี้ได้ไหมนิดเดียวเดือดร้อนนิดเดียวเห็นป่ะมันล้ำเข้ามานิดเดียวเองถือว่าไม่ผิดกฎหมายอะ <laughs> ที่เหลือเราก็จะเอาพวกเมล็ดที่เราถอนมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับเอามาปลูกแบบน่ารักน่ารักกรุบกริบคือแค่ให้มีไว้ในสวนนะครับ dragon pepper นะครับฟอสซิลสยิวกิ้วคือเราจะปลูกแต่ต้น 0.5 คุณผู้ชมคือโชว์เลยว่าฉันเนี่ยรวย sunflower น่ารักน่ารักคืออยู่แบบน่ารักน่ารักเลย maple apple ไอ้ต้นนี้กูไม่อยากนับเป็น 0.5 นะเราจะเอากบมาโดดครับน้องจะได้โตไวๆกบโดดไปแป๊บเนี่ยเดี๋ยวต้นก็ใหญ่แล้วนะครับกว่าผมจะทำ bone blossom นี้เสร็จเนี่ยโอ้โหตาเหลือกเลยครับงานการเสียไปหมดเลยแต่ว่าตอนนี้มันติดแค่ เรื่องสถานะครับ สถานะเราโอ้โหดูทานตะวันกูน่ารักเลย <laughs> เอาแค่นั้นเอาน่ารักน่ารักอะ <laughs> ตอนนี้ติดแค่เรื่องสถานะครับอย่างเดียวเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราอาจจะไม่ต้องรอ GM ป่ะคือถ้าเรารอ GM เนี่ยมันวันเสาร์แล้วโอ้โห2 ทุ่มมันเสียเวลาเราก็แค่หลอกให้กายหงิดเข้ามาออนไว้ในเซิร์ฟเราแล้วเราก็ใช้จิ้งจอกในการไปขโมยสถานะจิ้งจอกตัวเดียวมันอาจจะช้าเราใช้ปลาหมึกในการช่วยเพราะว่าปลาหมึกแค่15 วิ กายทำอะไรอยู่วะน้อง ยุ่งมะ มึงเข้ามา on ในเกมไว้ดิเห็นเขาว่ามันจะมีสถานะใหม่แจกเว้ย ใช่อีกประมาณ10 นาทีเนี่ยมันจะแจกแล้วทำงานอยู่เหรอก็เข้ามา on ทิ้งไว้เข้ามายืนเฉยๆไม่ต้องดูหน้าจอก็ได้ให้มันติดก็พอ โอเค โดนกู <laughs> โดนกูเข้ามา on ทิ้งไว้หลังจากนั้นสถานะของกายหงิดจะเสร็จเรา โอ้โหแม่งทานตะวันแม่งทุเรศทุเรศคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแต่จริงๆเรายังไม่ควรที่จะปลูกถูกปะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวตัวจิ้งจอกทะเลทรายเนี่ยมันจะไปก๊อปปี้แบบสถานะกากๆมาใส่เพราะฉะนั้นโอเคตอนนี้ควรจะมีแค่ bone blossom ไม่ได้เดี๋ยวแผนเราเสีย น้องกบจ๋ารีบมาร้องตรงนี้เร็ว สวยแล้วเราก็ reclaim ไป น้องกบลงตรงนี้นะเมเปิลสวยๆเลยนะโดดอย่างนั้นโดดอย่างนั้นอย่าไปไกล ตามนี้แหละที่คุยกันไว้ กบนี่มันใช้งานดีนะคุณผู้ชมเราไม่ต้องมานั่งลดนงลดน้ำแต่คุณต้องหากบ15 วินะซึ่งจะเป็นกบยักษ์นะครับผมเอาไงกับไข่ดีจะรอต่อหรือว่าจะยังไงดีเฮ้ย มาแล้ว เริ่มแผนการเลยน่าจะไม่อยู่หรือเปล่าดึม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 ขอดูสถานะของน้องหน่อยสิ ดูสถานะไอ้กายดิโอ้แต่ละอันคือเราไม่มีทั้งนั้นเลยมีซอมบี้ด้วยเราไม่มีคุณผู้ชมดูดิเรายังขาดอยู่เต็มเลยเอาล่ะสามหมึกบวกพลังกับจิ้งจอกทะเลทรายอะไรจะเกิดขึ้นและตอนนี้ไปแล้วครับไปแล้วปลาหมึกPRIMKUNGวิ่งไปแล้วขอสถานะดีๆมาใส่โบนเฮ้ยหรือว่าเราต้องเอาที่ล็อกหัวใจออกหรือเปล่าโอ้โหแต่อย่าเผลอกดผิดนะอย่าเผลอกดผิดเลยนะอันตรายเลยนะห้ามเผลอกดผิดเลยนะ อย่ากด E นะมึงโอ้โห สยองเลยอะ โอเคปลด2ปลด3อีกผลนึงอยู่ไหนแฮะปลดละมั้งปลดหมดละมั้งที่เหลือแค่ลุ้นอย่างเดียวแล้วคุณผู้ชมลุ้นให้ก๊อปสถานะมาให้ติดนะครับถ้าปลาหมึกทำสำเร็จโอ้โหหวานเจี๊ยบเราไม่ต้องรอจนถึงแบบวันเสาร์ตอน2 ทุ่มอะมือกูลั่นที่กูสยองเลยเนี่ย เอามาหน่อยหมึกเอามาหน่อยก๊อปปี้สถานะมา ฮัลโหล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  <laughs> ผมจะกดเปิดไข่เนี่ยผมยังไม่กล้ากดเลยคุณผู้ชมเพราะว่า <laughs> กลัวกูมือลั่นเพราะมือพี่ลั่นไปเอง มันต้องติดมาสักอันมั่งหรือเปล่าเองก็เอาสถานะดีๆแลๆมาสิสถานะที่บนต้นมันยังไม่มีเนี่ยมันยังขาดอยู่ตั้งเยอะเนี่ยของกายมีเนี่ยโอ้โหเนี่ย ขอเอเลี่ยนน่ะหรือว่าจะเป็นดอนบาวก็ได้ของดีทั้งนั้น เองเอาให้ข้าหน่อยสิปลาหมึกแม่งเดี๋ยวจับทอดแดกให้หมดเลยงานการไม่ค่อยช่วย <laughs> แต่ผมเคยคุยกับกายมาแล้วนะจิ้งจอกทะเลทรายอ่ะโอกาสที่แบบมันจะไปขโมยสถานะหรือว่าก๊อปปี้สถานะมันเนี่ย มันยากมากมันยากจนแบบเป็นไปไม่ได้เลยอะแต่ผมว่าถ้าเรามีจิ้งจอกทะเลทรายที่ตัวใหญ่น้ำหนักแบบเวล100ประมาณ80โลเป็นยักษ์แล้วก็ติดสถานะ rainbow ด้วยเนี่ยผมว่ามันอาจจะติดง่ายกว่านี้หรือว่าเราควรจะเก็บเลเวลให้น้องเลเวล100น่าสนใจไหมถ้าน้องเลเวล100แล้วเราทำให้น้องติด rainbow ด้วยเนี่ยปกติจะก๊อป1ใช่ไหมอาจจะก๊อป2ก๊อป3ก๊อป4ก๊อป5ผมอยาก on ทิ้งไว้สักพักนึงอะอยากรู้ว่ามันจะติดไหมคุณผู้ชมสักอันหนึ่งถ้ามันทำติดเนี่ย กูคาราเต้เลยนะ <laughs> คารวะอะไรทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชม เรียบร้อยผ่านไป1ชั่วโมงคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรก๊อปติดมาบ้างไหมนะคุณผู้ชมนะโอเคผลใหญ่สุดของเรา77 trillion เฮ้ยมันก๊อปติดนะเนี่ยก่อนหน้านี้มัน73หรือ74ป่ะโห อันนี้ 77.8 อันนี้ 74.4 อันนี้เหมือนจะไม่ติดป่ะอันนี้58เฮ้ยเหมือนอันนี้ติดอันนี้ติดไออันใหญ่สุดของเราเนี่ยติดแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันติดอะไรมา ขอบคุณกายหงิดครับขอบคุณกายหงิดมากๆเลยนะฮะ ตอนแรกกับผมนั่งดูมันอยู่มันมีก๊อปปี้เอเลี่ยนมาด้วยนะแต่ว่าเหมือนจะก๊อปมาไม่ติดนะครับผมแสดงว่ายิ่งสถานะหายากยิ่งเวอร์โอกาสที่จะก๊อปได้เนี่ยนะครับผมก็จะยิ่งยากตามไปนะครับซึ่งมันถูกแล้วถ้ามันก๊อปง่ายหมดโอ้โหก็ไม่ต้องมานั่ง on กันถูกป่ะให้เพื่อน on ไว้คนเดียวแล้วก็มาก๊อปปี้กันอะไรอย่างงี้เพื่อเป็นการตอบแทนกายหงิดเอางี้น้องสถานะน้องเนี่ยมันยังไม่มีจักระมันขาดสถานะจักระอยู่เอาเป็นว่าพี่จะลงจิ้งจอกเก้าหางเพื่อที่จะเอาสถานะจักระไปให้น้องละกัน จริงๆพี่ไม่ได้แบบอยากจะได้ผลน้องเอามาขายหรือว่าทำเงินอะไรนะพี่เห็นว่าน้องยังไม่มีอ่ะพี่ก็ต้องเสียสละไหมอ่ะนี่คือยังไม่มีจริงๆนะเนี่ยไม่มีจักระเลยเนี่ยผมต้องเสียสละนะเนี่ยต้องมานั่ง on เพื่อให้ติดสถานะ Tomato มึงเอามาทำไมเนี่ย <laughs> Tomato แสดงว่าบ้านในกาย tomato เยอะใช่ไหมเนี่ยกูดูบ้านมึงหน่อยดิโอ้โห ชัดเจน กะจะขโมยผลมาซะหน่อยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กะจะตั้งใจที่จะแบบเอาจักกะให้น้องหน่อยโอ้ยเป็นอย่างนี้ซะได้กายหงิดเนี่ยมันยังไม่ติดเลยเอาผลเนี้ยผลนี้ขายได้แพงไม่ใช่เอ้ยพูดผิดไอ้ผลนี้เนี่ย สถานะมันยังไม่มีไงเอาผลนี้สิ พูดผิดพูดถวดไปหมด จักกะจักกะไปเลยไปเลยไปลุกไปเลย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 ไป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  tomato tomato กูเนี่ยแม่งทำบาปไม่ขึ้นจริงๆเลย นี่ต้นใหญ่ๆเนี่ยกูชี้ให้มึงดูนี่30 trillion นี่หรือจะเป็นต้นหลังโอ้โห ต้นนี้49 trillion มีจักกะแล้วต้นนี้มีจักกะแล้วโอ้โห49หรือว่ากายเองนี่มันไม่ธรรมดาไอ้หนุ่มระหว่างนี้เดี๋ยวผมมาปลูกต้นพวก 0.5 ดีกว่าคุณผู้ชมนะครับพวก sunflower พวกอะไรอย่างเงี้ย จอกูมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย <laughs> Sunflower 1จุดฟอสซิล1จุด dragon pepper อีก1จุด maple apple อีก1จุดครบแล้วนะครับผมสำหรับต้น 0.5 นะครับน่าจะมีแค่นี้เนาะถ้าผมขาดต้นไหนไปคุณผู้ชมคอมเมนต์บอกได้นะครับอุ๊ยมาแล้ว Bone Blossom มาบเข้าให้ไหนไหนไหนไปโดนลูกไหนมาสิ ไหนเอาอันไหนมาให้ดูซิเอาอันไหนมาให้ หูยเอาลูกนี้มาให้เลยเหรอ ขอบคุณนะกายหงิด นี่ไงเดี๋ยวพ่อน้องบอกพี่พิมพ์ผมมา on ไว้ไม่เห็นได้สถานะใหม่เลยอ๋อ มันเป็นสถานะจักกะไงเขาแจกอะ อุ้ยได้ sunflower ด้วย sunflower ของไอ้กายก็แพงนะรอเลยรอเลยรอเลยพี่รอ sunflower ของน้องเลย ของกายหงิดก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้โซนของผมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมพวกต้น 0.5 ต่อไปนี้ถ้ามาเนี่ยผมก็จะเอามาปลูกเรียงไว้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำสุดนะครับผมจะไปเน้นพวกสัตว์มากกว่าเอาสัตว์มาทำนู่นทำนี่เงี้ยน่าจะสนุกขึ้นตอนนี้เนี่ยผมแจกกิจกรรมด้วยเป็นกิจกรรมแจกผลนะครับผมใครที่แบบเงินไม่ค่อยมีนะครับผมและอยากจะเล่นกิจกรรมเนี่ยก็ไปเลยในแฟนเพจ Thunder Shop นะครับแต่ก็จะมีกิจกรรมแจกนู่นแจกนี่ผมอาจจะแจกพวกแลคคูนกาวหางอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหาซื้อมาแจกคนดูผมก็ไม่ได้มีอะไรตอบแทนคุณผู้ชมเยอะแยะอันนู้นก็ตอบแทนได้เท่านี้ยังไงก็ฝากแฟนเพจนะครับผม Thunder Shop ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมฝากด้วยกับ The Hunt Shop ใครที่สนใจเติมเกมซื้อ Robux นะครับผม add ไลน์ไปเลยพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไป วันนี้ผมฟินกับ Bone Blossom แล้วเดี๋ยวล็อกก่อนล็อกเดี๋ยวกูเผลอ ล็อกแล้วเรียบร้อยนี่ล็อกหมดแล้วนะเอาชัวร์นะเอาชัวร์นะ เจอกัน